สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคมนะคะ อาจารย์ขอแจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆเนาะไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไป อาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้เลย และหากใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะ ใครฟังไม่ทันนะคะ เลื่อนลงไปในช่อง description ด้านล่างนะ อาจารย์จะทำลิงก์ในการแอดไลน์ไว้นะคะ แอดมาคลิกเดียวเลย เราก็เป็นเพื่อนกันทันทีเนาะ มาสอบถามในเรื่องของค่าบริการต่างๆ หรือสอบถามคิว ไว้จองคิวอะไรต่างๆ ได้ทุกอย่างเลยนะคะนะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับดวงในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีพิจิกนะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ Ace of Swords แบบนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภาต้องบอกว่าสถานการณ์หลายอย่างเนี่ยมันเหมือนมันลุมล้อมลุมล้อมรอบตัวคุณยังไงก็ไม่รู้นะคะนะหน้าที่ของตัวเองก็เยอะแล้วก็ยังสลัดปัญหาต่างๆไม่ได้นะเผลอๆตัวคุณเองเนี่ยอาจที่จะต้อง ไปรับผิดชอบไปแก้ไขปัญหานะคะให้คนอื่นแบบมัดมือชกอะไรพวกนี้ด้วยนะคะนะดูท่าทางว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยยังยังเหมือนยังมืดแปดด้านอยู่ยังหาทางออกเนี่ยหาไม่เจอเลยจริงๆนะคะระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตาของมีคมอะไรต่างๆนะคะจากของใช้ใกล้ตัวด้วย ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของกระดุมพระหรือว่าเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่ The Death แบบนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินก้อนใหญ่นะคะหรือว่าเสียเงินไปกับเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะการดูแลสุขภาพหรือว่าบางคนก็จะมีลักษณะของการแบบซื้อประกันชีวิตประกันโรคภัยอะไรต่างๆเอาไว้เพิ่มเติมนะคะนะ ก็พยายามกักกักเงินไว้ก่อนช่วงนี้มีเงินมีรายได้เข้ามาเนี่ยนะ เอ่อต้องเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่ายังไงไงเดือนกุมภาเนี่ยชาวราศีพิจิกจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่นะแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เข้ามาด้วยข้าวของต่างๆสิ่งมีค่าอาจจะเสียหายนะคะนะคุณจำเป็นต้องเสียเงินซ่อมหรือว่าต้องซื้อใหม่ด้วยค่ะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดพี่น้องนะคะนะได้ไพ่เดวิลแบบนี้เนี่ยมันบอกเลยว่าคุณอาจที่จะมีปัญหาแบบขัดแย้งทะเลาะกันรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของถ้าไม่ใครสักใครก็ไม่ไม่ใครสักคนเนี่ยอาอาจจะมีความอาจจะมีความหลงผิดในบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือไปเชื่อคนอื่นมากเกินไปนะคะนะแล้วก็เหมือนกับมันมี ใครสักคนที่มันดื้อรั้นมากๆที่แบบหัวชนฝาเลยอะนะคะ เตือนอะไรก็ไม่ฟังอะไรก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออีกทีนะคะ เพื่อนคุณอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ของความรักแบบ เออผิดๆอะไรเงี้ย แล้วคุณก็แบบไม่สามารถจะดึงเขาไว้ได้ ยิ่งเตือนยิ่ง ยิ่งเตือนก็ยิ่งแย่ลงอะนะ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะยิ่งแย่ลงนะคะ ก็ให้ระวังแล้วก็ดูเชิงตรงนี้ไว้นิดนึงเนาะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ Ten of Pentacles นะคะ ภายในบ้านภายในภายในครอบครัวจะมีเรื่องของการจัดสรรเงินทองทรัพย์สินมรดกนะคะ หรือว่าเรื่องของที่ดินสมบัติก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เข้ามาจัดการบริหารแบ่งส่วนกัน หรือว่ามีเรื่องของการซื้อขายบ้านช่องนะคะ บางคนก็อาจจะวางวางวางแผนในเรื่องของการซื้อบ้านใหม่ขายบ้านเดิมนะคะ เข้ามาอยู่ด้วยเนาะ คนเยอะก็เรื่องแยะนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เหมือนแบบสมาชิกภายในครอบครัวนี่จะมารุมมาตุ้มกันแบบกลับมากับคุณเนี่ยนะคะ หรือบางทีก็มารวมตัวกันโดยที่แบบไม่ได้ไม่ได้นัดหมาย บางคนก็บางครอบครัวก็อาจจะมีเรื่องของงานมงคลงานแต่งงานเข้ามาด้วยค่ะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ High Priestess นะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องนะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขามีความลับอะไรกับคุณบางอย่างอ่ะ เออ จะบอกคุณอะไรบางอย่างก็บอกไม่หมดนะคะนะ ใครทำงานมีลูกน้องก็ต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจนิดนิดนึงนะ เขาอาจจะหมกเม็ดข้อมูลบางอย่างหรือว่าบอกอะไรคุณไม่หมดนะคะ โอเค ต่อมาสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Sense of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องของอุปสรรคปัญหาของคุณนะบางทีมันก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณเองเนี่ยแหละนะที่สร้างปัญหามาให้นะคะนะทำให้คุณรู้สึก เออคือเขาก็อยากสบายอะแต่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 ก็กลายเป็นคุณเองที่ต้องรับกรรมในการ ในการอยากสบายมากเกินไปของเขา หรืออยากได้ใคร่มีมากเกินไปของเขานะคะนะแล้วก็ เอ่อต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่ไพ่ Queen of Pentacles นะคะสำหรับคนโสดนะคะ อาจารย์มองว่าคุณเองนะต่อให้มีใครมาจีบอะไรนะ คุณก็ยังไม่ค่อยสนใจอะ่ะเหมือนคุณมีสเปคบางสิ่งบางอย่างอยู่ในมือ หรือว่าคุณยังลืมใครสักคนที่แบบมีอิทธิพลต่อหัวใจคุณมากๆยังไม่ได้นะคะนะคุณก็เลยยังไม่ได้เปิดใจอะไรให้คนใหม่ แล้วก็คุณก็ไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรด้วยนะอยู่แบบโสดๆชิลๆรวยๆอย่างเงี้ยคนเดียวก็โอเคอยู่แล้วเนาะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานกันแล้ว Queen of Cups นะคะ ช่วงนี้นะคะนะถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายหญิงนะ คุณก็จะได้แบบบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทรัพย์สินของครอบครัวมากเป็นพิเศษเนาะ คุณทั้งคู่ก็มักจะพูดพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหรือเรื่องของความมั่นคงซะเป็นส่วนใหญ่นะคะนะความสัมพันธ์มันเรียบๆง่ายๆนะคะ แน่นแฟ้นแต่อาจจะไม่ได้หวานอะไรมากนักนะคะ ต่อมาสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ Queen of Queen of Pentacles เนี่ยหมายถึงเรื่องของคุณทั้งคู่นะคะ หรือว่าไม่ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความเหมาะสมนะคะ ความไปกันได้นะคะ ความมั่นคงทางฐานะนะคะนะ ซึ่งอาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ที่กำลังมอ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 งกันและกันอยู่นะคะ แล้วก็คุยกันเนี่ยนะเพื่อศึกษาในเรื่องของเรื่องของพวกเหล่านี้มากกว่าเรื่องของแบบความชอบความพอใจความรักส่วนตัวนะคะ คุณมองในเรื่องของความความเป็นไปได้ที่จะอยู่ด้วยกันมากกว่านะคะนะแล้วก็ยังต้องอาศัยเวลาไปอีกสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะกว่าจะเออกว่าจะดูกันให้รู้แน่ว่าเอ้ยมันใช่จริงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ คุณได้ไพ่ The Just The Judgment ขออภัย Judgment นะคะ บอกว่า ระวังโรคเก่าจะกลับมากำเริบอีกนะคะ อาจจะเป็นโรคประจำตัวของคุณหรือโรคทางพันธุกรรมที่มาจากครอบครัวอะไรต่างๆนะคะ โรคที่เคยเคยชัวร์ว่ามันแบบเอ้ยรักษาหายไปแล้วอ่ะก็อาจจะกลับมาเป็นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะนะบางคนก็เหมือนเป็นโรคแบบโรคแบบโรคเวรโรคกรรมหาสาเหตุไม่ได้ รักษาก็ไม่หายได้แต่แบบว่าช่วยทุเลาไปวันๆอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อต้องบอกเลยว่าถ้าหน้าไพ่แบบนี้ของชาวราศีพิจิกเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสุขภาพคุณจะค่อนข้างไม่โอเคเท่าไหร่นักนะไพ่ ไพ่เสีย ต้องพูดเลยว่ามันค่อนข้างหลายใบเนาะคือเสียมาถึงเรื่องของสุขภาพคุณด้วยนะคะนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่ The Hangman นะคะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่นะคะทั้งผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวจนกระทั่งถึงเจ้านายคุณคนที่คุณเคารพนับถือเนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนักนะคะนะสุขภาพทรงๆทรุดๆนะคะรักษาไม่หายหรือว่ามีเรื่องของแบบโรคแทรกซ้อนโรคติดต่อเข้ามาเรียกว่าเข้ามาแทรกซ้อนอีกทีนึงนะคะนะทำให้อะไรทำให้การรักษาดูแลเนี่ยมันยากขึ้นนะคะหากผู้ใหญ่ก่อนหน้านี้เขาเคยรับปากอะไรคุณไว้หลังจากนี้ไปคุณคงต้องอาจจะถูกเลื่อนไปก่อนหรือว่าอาจจะเขาอาจจะบอกว่าให้คุณรอไปก่อนก็ได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของการงานนะคะ Nine of Wands นะคะการงานทำให้คุณต้องเดินทางตลอดต้องเจอเจอผู้คนมากมายนะคะนะต้องเรียกว่าคุยกับคนนู้นทีติดต่อก็เรื่องนี้ทีอะไรนะคะนะแล้วคุณก็จะค่อนข้างมีไอเดียในเรื่องของการทำงานมีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างนะเข้ามาด้วยนะคะช่วงนี้นะคะนะก็สำหรับเรื่องงานนะคะดูท่าทางว่าก็น่าจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างโอเคเนาะคุณน่าจะแบบโฟกัสกับเรื่องงานมากที่สุดแหละมันทำให้มันทำให้คุณแบบหายเครียดเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆไปได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะ Six of Swords นะคะไพ่โชคลาภใบอื่นไม่ขึ้นไพ่โชคลาภโดยตรงเองก็ขึ้นมาเป็นหกดาบแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าก็โชคลาภอาจจะต้องรอไปก่อนเนาะอาจจะต้องประมาณเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะถึงจะมีโชคเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์โชคลาภหรือสิ่งที่คุณควรจะได้ควรจะเป็นของคุณอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะถูกเลื่อนออกไปก่อนนะคะนะแต่ถ้าใครเป็นคนชอบเสี่ยงโชคนะคะ หวยบ้างลอตเตอรี่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนรถนะคะนะจะเป็นมอเตอร์ไซค์จะเป็นรถสี่ล้อหรือจะเป็นรถอะไรก็ตามทีเนี่ยนะคะของคุณเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะให้โชคคุณเหมือนกันนะคะนะพยายามตามไปสักสองงวดสามงวดสองเดือนสามเดือนเนาะนะเดี๋ยวมันจะโดนนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะนะคุณได้ไพ่ The Empress นะคะไพ่ในตำแหน่งวินาศ The Em- แต่เป็น The Empress แบบนี้นะคะระวังว่าผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะแม่ย่าป้ายายของตัวคุณเองเนี่ยจะทำให้คุณเสียหายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจเช่นอาจจะทำให้เสียเงินนะคะหรือว่าอาจจะทำให้เอ่อเสียเครดิตเสียความรู้สึกนะคะนะหรือว่าอาจจะเป็นภาระใหญ่ของคุณเลยทีเดียวนะคะในการจัดการปัญหาในเดือนนี้นะ โอเคนะก็จบไปแล้วสำหรับดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะนะแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี นี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย